สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมานะครับดูเทคนิควิธีการนะครับอัปเกรดอุปกรณ์ นะครับ จะเป็นการตีบวกนะครับ ประมาณหน้าอุปกรณ์นะครับ จะลองกับชุดก่อนนะครับ ครับดู นะครับว่า ตีบวกก่อนอัพนะครับมันจะคุ้มไหมนะครับ อลองกับถุงมือ นะครับ อันนี้ไม่ได้บวกเลยนะครับเลเวลหนึ่ง นะครับอาจจะลองกับของเขียวนะครับ นะครับอัปเกรดสมมติใส่ไปหกชิ้นนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะครับจะใช้เงินทั้งหมด หนึ่งหมื่นแปดพัน นะครับ จะได้สิบนะครับประมาณสิบเกือบสิบเอ็ดเปอร์นะครับหกชิ้นนะครับเอาออกก่อนนะครับ ครับนี้เราก็จะมาดู นะครับ อันนี้ นะครับเราจะตีบวกของเขียวก่อนนะครับ นะครับใส่ไปห้าชิ้นนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นี่นะครับห้าชิ้นนะครับจะได้ประมาณเลเวลสิบเก้านะครับ นะครับใช้เงิน สองพันห้าร้อย นะครับ ปั๊บ นะครับตีเข้าไปนะครับ นะครับแล้วก็ลองมาดู นะครับ นะครับหกชิ้นเท่ากันนะครับอันนี้มีค่าเท่ากับหกชิ้นนะครับ หกชิ้น เราจะได้ประมาณหกสิบสามเปอร์นะครับ ก็ได้ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับหกสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ของ อันเมื่อกี้นะครับแต่ใช้เงินนะครับ สามพัน นะครับบวก สองพันห้าร้อย เป็น ห้าพันห้าร้อย นะครับ ห้าพันห้าร้อย นะครับกับ หนึ่งหมื่นแปดพัน นะครับ นะครับ อ่ะครับทีนี้เราก็ มาตีอีกนะครับ ดูซิ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ บวกเข้าไปอีกอันนี้ สองพันห้าร้อย นะครับ ปั๊บ ครับตอนนี้เท่ากับว่าเรามีทุนนะครับ ห้าพัน นะครับก็คือไอ้บวกสิบเก้า สองชิ้นเนี้ยนะครับใช้ไปแล้ว ห้าพัน นะครับแล้วก็มาอัปเกรดของเหลือง นะครับ ห้าพัน นะครับบวกอีก หกพัน เป็น หมื่นหนึ่ง หมื่นหนึ่ง นะครับ กับตีสดเลยนะครับ ห้า หก หกชิ้นนะครับอันนี้ หมื่นแปดพัน นะครับ แต่อันนี้นะครับสองอันนี้ นะครับเท่ากับว่าเราตีสิบสองชิ้นนะครับ มันก็สรุปแล้วก็คือ ผมว่ามัน แบบไหนคุ้มกว่ากัน ก็ถ้า เอาง่ายๆครับ ถ้าของเราเหลือเยอะนะครับ เราก็ตีบวกก่อน นะครับ บวกให้มันเป็นเลเวลสิบเก้าก่อนนะครับ แล้วค่อยเอามาอัพ นะครับ แต่ถ้าเงินเยอะนะครับ ของน้อยนะครับ ก็ใส่ไปเลยครับ รวย นะครับ ใส่ไปยาวๆเลยนะครับ เนี่ยมันก็จะเปลืองเงินนะครับ สามหมื่น ก็ แล้วแต่ชอบนะครับ แต่ ผมคิดว่าแบบ นี้น่าจะดีกว่า เพราะว่า ในกรณีที่นะครับ เป็นของ เลเวลน้อยนะครับ มันจะเปลืองเงินมากๆนะครับ นะครับ เป็นของทั่วไป นะครับ และถ้ายิ่งเป็น อุปกรณ์ระดับ สูงขึ้นไปอีกนะครับ มันก็จะยิ่งเปลืองเงินขึ้นไปอีกนะครับ ฝากไว้เท่านี้นะครับ นะครับ เอาไว้ ตัดสินใจเอานะครับ